เฮ้ยเจ๊เบลอยากกินด้วย
ปิดไมค์เนาะปิดไมค์
ฉันไม่เนียนตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า
จะไม่ว่า ผมว่าผมรู้แล้วฮะ
จะมันทำยังไงได้แล้ว
คนที่เป็นคนร้ายในรอบนี้ก็คือ กะทิฮะกะทิฮะ
เอ๊ะ
ฮะจะเป็นเราได้ไงอ่ะ
กะทิ
มั่นใจเหรอ
มั่นใจ
ทำไมอ่ะเราไม่ได้เดินตามคุณทัศน์นะ
มั่นใจอะเพราะว่า
แต่นั่นคุณเซเดินไปกับคุณทัศน์นี่
หืมไม่นะไม่นะ
ตอนขาไปอ่ะคุณเซไปกับคุณทัศน์น่ะแล้วเราก็ขึ้นมาห้องแอดมินไง
อ๋อ
เราจะเดินไปแก้นะเราเดินไปหาHONORUเลยนะ
คุณทั้งกะทิแล้วก็ทั้งเซเป็นคนที่แบบเวลาจะโกหกอะฮะเขาจะโกหกด้วยที่ด้วยหน้าแบบหน้าตายมากเลยแบบ อย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่อะแล้วก็จะทำให้คนดูไม่รู้ว่าใครเป็น
เอาอย่างนี้ดีกว่าคนรู้เลือกเลยดีกว่ามันก็ไม่มีเหตุผลอะไรแล้วจะชนะจะแพ้ก็เถอะ
คนร้ายกันแน่
นั่นน่ะสิเพราะไงเราก็ฆ่ากันเองเนาะ เราเนี่ยนะไปกับคุณทัศน์
เอ้าก็เราขึ้นมาห้องแอดมินคนเดียวอะ
ไม่ใช่ว่าคุณทัศน์ตามไปหรอ
สุดยอด
คุณใจร้ายมาก
ขอโทษอ่ะมันแบบว่า คือรู้สึกผิดกับHONORUกับคุณกะทิมากคือเฮ้ยเนี่ยเป็นใช่ไหมเราก็แบบเออใช่คุณกะทิเป็น <laughs> เจ็บปวด
เดี๋ยวเว้ย
โอ้โห message ฆ่ากันเอง
เวลาจะโกหกอะฮะเขาจะโกหกด้วยที่ด้วยหน้าแบบหน้าตายมากเลยแบบ
ต่อหน้าต่อตาเธอทำได้อย่างไร
เนชินั่นแหละ
เซเชื่อ
อย่ามาเถอะ
ต่อหน้าเรา
เราไม่ได้เชื่อทัศน์โอ้โหเนชิเราเดินมากับคุณทัศน์
เซ คือเซเดินมากับคุณทัศน์แล้วคุณทัศน์ตายอ่ะแค่นั้นมันก็ชัดแล้วหรือเปล่านะ
เนชิแต่เนชิอยู่กับเราและคนที่ฆ่าน่ะ report เองทำไม
ไม่เซนั่นแหละฆ่าเรากำลังปั๊มส้วม
ไม่อีนางพี่โตอย่ามามั่วฉันน่ะหาที่ปั๊มส้วม
ไม่เซเธอมาเติมมาจากข้างล่าง
เธอนั่นแหละ
ฉันปั๊มส้วมอยู่
แล้วคิดว่าการที่ฆ่าเอง report เองนี่มันใช่เรื่องเหรอ
ไม่เซเราไม่ฆ่าเอง
<laughs> ไม่ฆ่าเอง report เองเหรอแล้วครั้งนี้ล่ะ แล้วครั้งนี้เหรอ ฉันไม่รู้ ฉันเชื่อใจตัวเองแล้วตอนนี้
เชื่อใจเราสิเชื่อใจแมวที่แสนน่ารักตัวนี้สิ
เจคงไม่เป็นหลายรอบหรอกมั้งด้วย หรือเปล่า
เมื่อกี้คุณทัศน์น่ะคือเขาตายตรงไหนไม่รู้แหละแต่ว่าคือเนชิอะกด report
ตายตรงไหนไม่รู้ไม่ได้ป้าเซเธอเป็นคนหาว่าฉันฆ่าแล้วเธอจะบอกว่าตายตรงไหนไม่รู้ไม่ได้ปะ
ก็เธอเป็นคน report เองแล้วพวกเราเดินมาข้างเนี้ย3 คน
ไม่เซ
คืออะไร
กระตุก
แล้วคิดว่าฉันน่ะคิดว่าฉันบัฟใครคิดว่าฉันบัฟใครไม่ได้แล้วเธอก็จะบัฟฉันงั้นเหรอ
ไม่
<laughs>
เตเธอพิรุธออกนะ
ทำไมทุกคนถึงไปเชื่อเนเชีย
เพราะฉันปั๊มส้วมอยู่ยังไงล่ะ
ก็ถ้าไม่ใช่เซก็ตาหน้าก็รอบหน้าก็เนชิไงฮะ
โถ่เว้ย
ใช่แล้ว
ฉันน่ะเกลียดคนดีจริง
คือ
อยากตายคนแรกอ่ะเพราะว่าเป็นผีเกมนี้มันต้องเปิดประตูใช่ปะล่ะ แล้วฉันก็ว้าเนชิ ก็สมเหตุสมผลดีนะ แล้วทีนี้ก็ <laughs> มาคุยกับคนดูดีกว่าถ้าเจ๊ไม่ตายศพแรกเจ๊เป็นสงสารเจ๊มาก สงสารเจ๊คิมจริงไม่ไหวตลกอ่ะ นี่มีเจ๊คิมมาเห็นเจ๊คิมบอกไม่นะอ๋อเจ๊คิมเอ้าเจ๊คิมเป็นไรเนี่ย เจ๊คิมเป็นหรอ เอ้า อะไรวะเนี่ย
ใครเห็นที่ไหนยังไงมันมืดตื้อหมดเลยเจ๊
เดี๋ยวนะ
อ๋อมันมืดเลย
ใช่
เราอยู่ในห้องกันสองคนกับศพด้วยนะเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเราเป็นคนธรรมดานะ
เจ๊คิมโดนอีกแล้ว
เรา skip โหวตก่อนละกันเราสงสารเจ๊
อ๋อ
ให้เจ๊ได้
โอเค
เจ๊คิมรอดเจ๊คิมรอด
ให้เจ๊ได้เล่น
เจ๊คิมเกือบโดนนัวแล้ว
ตอนคนดี
ใช่ตอนนี้ฉันก็ได้เป็นคนดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการ อลม stick ใครสักคนซึ่งคนนั้นก็ต้องเป็นเจ๊คิมค่ะปลอดภัยไว้ก่อนเจ๊คิมเอ้ย อ่ะไม่ได้ stick เจ๊คิมแล้วเจ๊คิมจะตายไหมเนี่ย เจ๊คิม เจ๊คิมอยู่ไหนเจ๊คิมมานี่มานี่มานี่เจ๊คิม เจ๊คิมต้องปลอดภัยนะเจ๊คิมเจ๊คิมหยุดนิ่งทำไมเอ๊ะเจ๊คิมหยุดเนาะอ๋ออยู่ดู map ดู map ไม่รู้ฉันเชื่อใจเจ๊คิมอยู่นะ เฮ้ยทำไมเจ๊คิม หยุดเป็นละลอกอ่ะ เฮ้ย ยังไงเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเจ๊ ตลกมากเหรอเจ๊นี่เราเชื่อใจเจ๊มาทำไมเนี่ย ทุกคนเจ๊คิมเป็นค่ะ เจ๊คิมเป็นเขาอะเข้าไป เขาเข้าไปฆ่าคุณ ฮะ
เอ๊ะไงเราเข้าไปฆ่าคุณนั่นน่ะ
ฮะ ฆ่าอะไร
เมื่อกี้เซบอกว่าเซเราเข้าไปฆ่าคุณ
เราบอกว่าเจ๊นั่นแหละที่เข้าไปฆ่า เราอะเดินตามเจ๊มาเพราะเราสงสัยว่าเออเจ๊น่าจะเป็นคนดีแล้วเราอยากปกป้องเจ๊สรุปเจ๊เดินเข้าไปฆ่าคุณเบลต่อหน้าเราเราแบบ
ไม่ใช่นะไม่ใช่
ทุกคนเชื่อเราเถอะรอบนี้เราเสียงไม่สั่นแล้วแน่นอน
ไหนมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
เพราะว่าเราก็เป็นคนซ่อมไฟถูกไหม
ก็ซ่อมไฟก็ไปกันทุกคน
แต่กี้
แต่ทุกคนเชื่อใจเราค่ะเชื่อใจเราเชื่อใจเรารอบนี้เชื่อใจเถอะ ฉันเห็นต่อหน้าต่อตาเลยน่ะทุกคนเชื่อหน่อย
ไม่นะ
อืม
เจ๊เป็นคนธรรมดา
ทุกคนถ้าเชื่อใจเรารอบนี้อ่ะ มันถูกแน่นอนค่ะเพราะว่าฉันเป็นยอดนักสืบฮัตโตริเฮจิไงล่ะอ้าว
เดี๋ยว
ฮัตโตริเซ
ฮัตโตริเซจิ
ฮัตโตริเซจิเองฉันคือยอดนักสืบจากตะวันตกไงล่ะเชื่อใจฉันเธอ
คืออยากจะโหวตแต่มันรู้สึกผิดอะความรู้สึกผิดมัน
แต่นั่นมัน impostor นะเว้ยฉันโหวตแล้วไม่ไหว คือเราอะเราจะต้องไม่โหวตเขาตอนที่เขาเป็นคนปกติ
แล้วกัน
ไม่ skip เว้ย skip ทำไมเราตายทั้งยาน
สงสารนะ
สงสารเจ๊อะถึงรู้ว่าเจ๊เป็นแต่ก็สงสารเจ๊ เราให้เจ๊เล่นอีกสักตาแล้วกัน
ทุกคนฆ่าเจ๊เหอะเจ๊ไม่รู้สึกผิดฆ่าตัวเองตายดีกว่า
สงสารเจ๊ว่ะ
อะไรเนี่ย
ตายเจ๊ตายให้เจ๊ตายเถอะ
ผลผิดยังไงก็ต้องเป็นขนผิด
เออ
เออนั่นแหละเออ เศร้าเสียใจมากเลยค่ะทุกคน เป็นนักสืบก็ไม่รอดเป็นอะไรก็ไม่รอดเป็นคนของเธอได้ไหมเลลิม เสียใจมันจอยไหนอยู่กับ HONORU ก็ไม่รอดอย่างนั้นเหรอ ฮะ ไงล่ะไงล่ะไม่ยอมเชื่อฉันไงล่ะ
ไม่เอาจริงๆนะคือทุกคนเชื่อเธอแหละทุกคนเชื่อเธอแหละแต่ว่าเขาอยากให้
เธอเลี้ยง impostor ไว้แต่เธอก็ยังเลี้ยงคุณรันที่ฆ่าฉันต่อได้อยู่ เป็นคนแล้ว เป็นคนมันง่ายกว่าตั้งเยอะใช่ไหมจริงเป็นคนมันเอ้ยมันง่ายเออ เป็นคนมันง่ายกว่าตั้งเยอะวิ่งก่อนวิ่งฉีกมา อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงหน้าห้องกล้องค่ะมีสองศพเลย
เราบอกได้ตรงนั้นมีคุณทรัสคนหนึ่ง
ทำไมเซรู้อะ
เรารู้เพราะว่าเราเพิ่งเดินฉีกมาไงในชิ แต่เจ๊คิมอะไม่ใช่แน่นอนเพราะเจ๊คิมเพิ่งเดินมาจากทางขวาน่ะ
ใครเดินมาทางซ้ายบ้างคะ
เราก็เห็นเนชิอยู่ขวาตอนแรกอะนะแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามีการมุดท่ออะไรไหมแต่ว่าคุณทรัสอะไม่น่าเชื่อใจ แค่นั้นแหละ
ผมเฉย
แต่ชื่อเขาเขียนว่าทัสนะฮะ
ก็ไม่เชื่อใจอะ
ผมสิ โอ้โหเขาไม่เชื่อใจ
ผู้หญิงสองคนทำการ
คุณทัศน์แล้ว
อัญเชิญ
คุณทัศน์เลยว่าไงอ่ะ
ผมจะให้พูดอะไรผมลงมาข้างล่างแล้วอ่ะ
แต่จริงๆเราเห็นคนนึงแหละ
ใครหรอ
ผมเดินลงมาข้างล่างเมื่อกี้
ใครอยู่กับคุณกะทิอ้าว
อ้าว
กะทิ
เฮ้ย
เขาไม่แสดงตัวเหรอ
ใครล่ะเอ๊ะ
อ้าวเขาเงียบอ่ะ
ใครอะ
ผมไม่รู้ผมเดินลงมาผมก็เห็นอยู่แต่ผมไม่รู้ใครไง
อย่าลีลาเถอะนะทุกคนช่วยบอกหน่อยเถอะค่ะจะได้จบ
มองไม่เห็น
ทัศน์ค่ะคุณทัศน์ค่ะ
คุณทัศน์คุณทัศน์โอเคงั้นก็คุณทัศน์แหละไป
ง่ายง่ายจัง
ใกล้จัง
เอ้ามันจะไม่ง่ายอะไรอ่ะก็คุณทัศน์เขาอยู่ตรงนั้นน่ะตอนที่มาฮ่องกงน่ะ
ไปถึงคุณเซมา
โอ้โห
ไม่อะเราไม่เชื่อใจเซ
โอ้ยทุกคนคะ ไม่เป็นไรค่ะเราก็
อันนี้คือโหวตผมแล้วใช่ไหมโอเคโหวตตัวเองก็ได้
ฉันไม่ stick ใครแล้วstick แล้วก็ อย่าง ไม่มีใครเชื่อเป็น impostor บ่อยอ่ะทุกคนบอกไม่ stick ใครก็เหมือนการ stick เลยนะแต่ว่าฉันก็จะมาทำแลบอ่ะนะไม่ได้ stick ซะหน่อย งอนมากทำไมไม่เชื่อใจกันเลย งอนมากมาก งอนมากมาก ไอ้คิมก็ไม่เชื่อใจเราไม่มีใครเชื่อใจเราใครๆก็ไม่รักผมขนาดว่าลงไม่สายหน้าเลย ไม่เดี๋ยวจะมาถามเฉยอ่ะเป็นคนดีไม่มีใครเชื่อ จริงค่ะ โคตรเศร้า ชีวิตแม่งเศร้าอ่ะ ไปทำไงได้อ่ะ ชีวิตนักสืบฮัตโตริเฮจิที่เคยเป็น impostor ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะชีวิตไม่มีใครเชื่อเลย
เอานะเอานะ
ไม่มีใครเชื่องั้นก็กลายเป็นคนชั่วแทนแล้วกันนะ ตายเลยไม่นะ จน เฮ้ย ไม่นะ เจคิม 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 report ศพเร็ว ทำไมเจคิมเดินผ่านศพคะ
เจคิม
หัวเราะอีกแล้ว
Oh my god
ทำไมเจคิมเดินผ่านศพ
ใช่ไหม
ไม่ได้เป็นจริงๆ เป็นจริงๆนะ คือก็
มันเกิดอะไรขึ้นเจมันค่อยๆค่อยๆก่อนเจมันเกิดอะไรขึ้น เจเป็นอะไร
เมาวะเนี่ย
โอเคแต่ถ้าไม่ใช่เจก็ขอโทษค่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจอ่ะโหวตส่งท้าย
ผมสู้ได้
เฮ้ยมีคนโหวตคุณเซด้วย
โดนอีกแล้วช้ำรอบนี้ไม่โลกละ
แต่นั้นลาวา
เพราะเราแกล้งคุณ เจคิม